ถ้าเป็นทัวร์ปกติเขาก็จะไม่มานะครับ วัดโคกพญาเนี่ย แล้วคนปกติเขาก็ไม่มา กันนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า เราพามาดูวัดโคกพญานะครับ ซึ่งอยู่นอกเกาะเมืองเมื่อกี้เราคงเห็นใช่ไหมฮะเราข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมานะครับ แล้วก็เข้ามาบริเวณนี้ บางคนก็หลงไปเมื่อกี้นะครับ แล้วเด็กๆที่อยู่แถวๆนี้ผมถามว่าแถวนี้ บางคนบอกว่ามีผีแล้วก็ผีดุด้วยเด็กกลุ่มหนึ่งบอกไม่มี นะเด็กอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่ามี ตกลงก็เป็นสองความเห็นนะฮะว่ามีผีแต่ว่า ในแง่ของประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็ถกเถียงกันเหมือนกันว่าวัดโคกพญาอันนี้ คือวัดที่ปรากฏในพงศาวดารหรือเปล่าเพราะว่าในพงศาวดารบอกว่า ในการต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์อยุธยากันในตอนต้นเนี่ยนะฮะระหว่างราชวงศ์ อู่ทองกับราชวงศ์สุพรรณบุรีใช่ไหมฮะราชวงศ์อู่ทองก็คือพระเจ้าอู่ทองลูกของพระเจ้าอู่ทองโอรสก็คือพระราเมศวรแต่พระราเมศวรเนี่ยขึ้นครองราชย์ได้ก็ถูก พระเจ้าอาคือ ขุนหลวงพะงั่วนะครับขุนหลวงพะงั่วซึ่งเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยขับไล่ท่านต้องกลับไปอยู่ละโวหรือลพบุรีท่านก็ต้องรออยู่จนกระทั่งสิ้นสมัยของ ขุนหลวงพะงั่วนะฮะขุนหลวงพะงั่วก็ให้ โอรส พระเจ้าทองลันใช่ไหมพระเจ้าทองลันขึ้นครองราชที่อยุธยา พระราเมศวรก็ลงมาจากละโวหรือลพบุรีแล้วก็ให้ประหารชีวิตพระเจ้าทองลันที่วัดโคกพญาอันนี้ก็เป็นที่มาของการที่ว่าวัดโคกพญานั้นเอาไว้สำหรับสำเร็จโทษ กษัตริย์ หรือเชื้อพระวงศ์สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็มีต่อมาจนกระทั่งในตอนหลังๆก็จะมี ในหนังเรื่องสุริโยไทยก็จะมีฉากของการประหาร ใน สมัยของพระมหาจักรพรรดิใช่ไหมครับ ก็จะมีฉากในการประหารพระเจ้าแผ่นดินองค์เล็กๆนะครับกำจัดเสี้ยนหนามก็จะปรากฏในพงศาวดารเพราะนั้นผมก็เลยพาพวกเรามาดูนะครับ ใครที่ อยากรู้อยากเห็นมากก็ขึ้นไปเดินดูได้ <laughs> ส่วนใครที่ดู แค่ตรงนี้ก็พอก็ดูก็ตรงนี้ก็พอก็นี่แหละ ที่ประหารชีวิต นะครับ ในสมัยอยุธยา แต่พอถึงสมัยธนบุรีสมัย รัตนโกสินทร์ก็จะใช้ที่อื่นที่ไหนล่ะ ที่ประหารชีวิตของพระเจ้าตากก็คือ บริเวณป้อมวิเชยนซึ่งตอนนี้เป็น กองทัพเรือ แล้วที่ประหาร เข้าใจว่าที่ประหารในสมัยรัชกาลที่3คือคนที่ถูกถอดยศเป็นหม่อมไกรสอนนะ ก็จะไปอยู่แถวแถววัดปทุมคงคาตรงนั้นยังมีแท่นที่ประหารหม่อมไกรสอนเขาถูกถอดยศนะฮะข้อหาเนี่ย ข้อหาว่า อุตริวิตถารนะฮะแต่ว่าจริงๆนะเผลอๆคือเป็นการ ขัดแย้งทางการเมือง อาจจะแย่งราชสมบัติอะไรทำนองนั้นนะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นวัดโคกพญานะครับ ท่อนจันทร์ฮะ ถ้าทำให้ถูกวิธี ก็ต้องท่อนจันทร์เพราะว่าเลือดของกษัตริย์ตกลงบนแผ่นดินไม่ได้แต่ในกรณีของพระเจ้าตากเนี่ยเข้าใจว่าถ้าดูจากพงศาวดารนะ คือถูกตัดพระเศียร นะครับ แต่คนเขาก็ไม่เชื่อก็เยอะนะ เขาเชื่อว่าพระเจ้าตากนั้น อะไรล่ะ ไปบวชอยู่เมืองนครศรีธรรมราชคนจำนวนเยอะก็เชื่อเวอร์ชันนั้น แต่ผมถ้า ศึกษาดูจากพงศาวดารซึ่งเขียนในสมัย ต้นรัตนโกสินทร์นะ ลงความเห็นว่าถูกประหารทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าตอนหลังมีการแต่งเรื่อง ว่าพระเจ้าตากไปยืมเงินจักรพรรดิเฉียนหลง ที่เมืองจีนมาเป็นหนี้ถ้าเผื่อไม่ใช้หนี้เมืองสยามจะถูกยึดครองโดยเมืองจีนก็เลยวางแผน บอกว่า ให้รัชกาลที่หนึ่งขึ้นครองราชย์แทนอะไรทำนองนี้เป็นการหนีหนี้ <laughs> ซึ่ง ในแง่ของประวัติศาสตร์ไม่น่าเชื่อครับ เจดีย์ของอยุธยาตอนปลายเนี่ย มันจะสูงเสียดฟ้าขึ้นไป ตรงระฆังเนี่ยมันไม่ป้อมนะมันถูกบีบให้ขึ้นไป แล้วบางจุดเนี่ยเขาก็คิดว่ามันมีการสร้าง เป็นพระพุทธรูปอยู่สี่ทิศด้วยเดี๋ยวจะไปชี้ให้ดูที่วัดสะไกรนะครับ ซึ่งเป็นวัดของ เรื่องขุนช้างขุนแผนและนางวันทอง งั้นเราก็ไปต่อนะครับไปต่อ คือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย คุ้นเคยกับเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะครับ บางคนถามว่าตกลงมันเรื่องจริงไหม นะฮะมันเรื่องจริงไหม ผมไม่กล้าฟันประเด็นนะ ผมคิดว่ามันมีสิทธิ์จะเป็นเรื่องจริง ในบางส่วน แล้วมันถูกต่อเติมจนเป็น นิยายนะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่อง โศกนาฏกรรมอะ โศกนาฏกรรมนะครับ เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้ว เมื่อผมมาคราวที่แล้วเนี่ย ก็ประทับใจจากการบรรยายของคุณพิมพ์มากๆนะฮะเลยบอกว่าต้องพาพวกเรามาดูเพราะว่ามันจะเปิดมุมมองอะไรจะอะไรที่เกี่ยวกับ เรื่องของขุนช้างขุนแผนและนางวันทองเยอะเลย นะฮะ นางวันทองสองใจใช่ไหม แต่ถ้าเราอ่านนะ ฉากสุดท้ายของการที่จะตัดสินประหารนะ แล้วถามว่าเธอจะเลือกใครอ่ะ มันเลือกไม่ได้นะ มันเลือกไม่ได้จริงๆนะผมว่า คุณลองคิดดูสิในความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยบางครั้งเราเลือกไม่ได้นะ มันไม่รู้จะเลือกยังไงอ่ะบางครั้งเวลาผมตัดสินใจอะไรไม่ได้ผมใช้โยนหัวโยนก้อยเอา <laughs> เพราะมันตัดสินใจไม่ได้ฮะในความเป็นมนุษย์เนี่ยนะนางพิมพ์นี่แสนจะเป็นมนุษย์นะแต่ว่า เนื่องจากเวอร์ชันนี้มันถูกส่งต่อโดยผู้ชายนะ มันก็เลยตีความแบบผู้ชาย นะ เรื่องสองใจ พระพันวษา นะกษัตริย์ แต่พระพันวษานี่ก็แปลกนะ ทำไมชื่อพันวษา แปลว่าพันปีพันปีมันไม่น่าจะเป็นผู้ชายนี่นะ พระหมื่นปีสิถึงจะเป็นกษัตริย์ใช่ไหมพันวษานี่น่าจะ ไม่ใช่อีกเยอะถ้าตีความไม่วุ่นวายหมดเลยเอาล่ะ ทุกคนมาพร้อมแล้ว คุณพิมพ์ ว่ายังไงครับเรื่องของนางพิมพ์
ส่วนใหญ่แล้วคนมาอยุธยาก็จะไม่ได้มานะคะจนกระทั่งรุ่นหลังๆนะคะซึ่งจะมีพวก สืบค้นวรรณคดีหรือว่าซากวัดโบราณพวกนี้จะเริ่มมาเราจะเริ่มรู้วันก่อนเห็นอาจารย์ไปถามเด็กว่าวัด ขุนช้างขุนแผนอยู่ตรงไหนแล้วเขาบอกว่าไม่รู้จักหรือยังไงใช่ไหมคะบอกนู่นต้องไปคุ้มขุนแผน <laughs> ค่ะวัดตะไกรก็เลยไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนะแต่จริงๆแล้วอยู่ในวรรณคดีหน้าหนึ่งของขุนช้างขุนแผนเลยคือถ้าอ่านเนี่ยจะบอกว่าจะรู้ว่านางทองประศรีเนี่ยเป็นคนวัดตะไกรใช่ไหมคะ ค่ะนางทองประศรีเป็นแม่ของขุนแผนค่ะเป็นคนที่นี่ทีนี้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างเรากับสุพรรณเยอะ นะคะคือถ้ามาฝั่งเนี้ยเราจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสุพรรณ กับเราเนี่ยเยอะเดินทางไปมาหาสู่เราก็แบบเอ๊ะสมัยก่อนราชวงศ์ สุพรรณภูมินี้มายังไงก็ดูเส้นทางนางวันทองก็จะเห็นว่ามาจากสุพรรณเนี่ยเขาเดินทางมาทางไหน ก็อย่างที่อาจารย์ว่าค่ะเป็นวัดที่ขุนช้างบวชให้นางวันทองนะคะเมื่อคืนก็กลับไปนั่งอ่านว่าทำไมถึงโดนสองใจนะคะก็มีการสอบสวนนะคะแล้วในการสอบสวนเนี่ยก็บอกว่าทำไมถึงมีสามีหลายคนนะคะนางวันทองก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วก็ไปกับขุนแผนนะคะบุกป่าฝ่าดงไปด้วยกันแล้วหลังจากตั้งท้องเนี่ยขุนช้างก็มาบอกว่า อ้างว่า ได้รับพระราชทาน ใช่ไหมคะในคำให้การเนี่ยจะชัดเลยบอกว่าที่ไปกับขุนช้างเนี่ยเพราะว่าขุนช้างมาอ้างว่า เป็นเมียพระราชทานก็เลยไปด้วยเพราะว่าก็เกรงใจไม่อยากขัดคำสั่งของพระพันวษา อันนี้มันอยู่ในคำให้การอันนี้นะฮะ เสร็จแล้ว <coughs> ตอนหลังลูกมาก็เลยกลับมาอยู่กับลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้พอ พระมหากษัตริย์มีความเข้าใจว่าทำไมถึงหลายใจเนี่ยก็เลยให้เลือกว่าจะอยู่กับใคร แล้วหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยก็น่ารักมากเลยบอกว่า สาเหตุที่คงไม่ได้เลือกเพราะว่าถึงคราวเคราะห์ นะคะจะพูดไว้เลยว่าถึงคราวเคราะห์เลยตัดสินใจไม่ลง ขุนช้างนั้นขุนช้างเนี่ยไม่ได้รักแน่ นะคะแต่ครั้นจะบอกว่าจะไปอยู่กับบุตรกับขุนแผนก็เกรงว่าเดี๋ยวขุนแผนกับพระวัยจะได้ถูกทำโทษ นะคะก็เลยเกิดคิดไปในใจว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราไม่เลือกใครดีกว่าเพราะเลือกข้างไหนและอีกข้างหนึ่งหรือยังไงจะโดนทำโทษเราไม่ลองไม่เลือกใครดูซิจะเกิดอะไรขึ้นคือแล้วพูดไปก็ตัวสั่นเหมือนที่ท่านตัวสั่นขนาดนี้ <laughs> เพราะไม่รู้ว่าเราถูกหรือเราผิดนะ คือให้การไปก็ตัวสั่นด้วยความกลัว ว่าเอ๊ะเราจะตัดสินใจยังไงดีอันนั้นเองก็เลยบอกไปก็จะมีคำบอกมีใครในที่นี้อ่าน ขับเสภาได้ไพเราะอยากเชิญมาขับให้ฟังหน่อย มีใครไหมคะอาจารย์
ไม่ทราบ
ขออาสาสมัครหนึ่งคน
ลืม
ลองดูนะคะ ไม่ได้ขับมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อ่า
จะว่ารักขุนช้าง กะไรได้ ที่จริงใจมิได้รักแต่สักนิด รักพ่อลูกห่วงดังดวงชีวิต แม้นทูลผิดจะพิโรธไม่โปรดปราน อย่าเลยจะทูลเป็นกลางไว้ ตามพระทัยเท้าจะแยกให้แตกฉาน คิดแล้วเท่านั้น มิทันนาน นางกลมกรานแล้วก็ทูลไปฉับพลัน ความรักขุนแผนก็แสนรัก ด้วยร่วมยากมานัก ไม่เดียดฉัน สู้ลำบากบุกป่ามาด้วยกัน สารพันอดออมถนอมใจ ขุนช้างแต่อยู่ด้วยกันมา คำหนักหาได้ว่าให้เครื่องไม่ เงินทองกองไว้มิให้ใคร ข้าไทยใช้สอยเหมือนตัว จะหมื่นไว้เล่าก็เลือดที่ในอก ก็หยิบยกรักเท่ากัน กับพวง ทูลพรางตัวนางระเริ่มร่วง ความกลัวพระอาญาเป็นผลไป จบค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากอันนี้คือ
ความในใจ
ความในใจของนางวันทองนะ ที่ว่าตัดสินใจยังไงนะฮะจะอยู่กับใคร แต่ความเป็นกลางที่ถูกประหารชีวิต <laughs> คือเมื่อสักครู่นี้คุณพิมพ์เอ่ยชื่ออาจารย์คริสนะฮะ คนนี้ก็คืออาจารย์คริสเบเกอร์นะฮะคริสเบเกอร์อยู่บ้านเดียวกับผาสุกพงไพจิตร <laughs> คริสเบเกอร์กับผาสุกพงไพจิตร ศึกษาเรื่องวรรณคดีขุนช้างขุนแผนแล้วเขียนเป็นหนังสือเล่มเบ้อเร่อเลยนะฮะ แกพิมพ์แล้วแกบอกว่า ก้อนอิฐสองก้อนมันใหญ่มากหนักมากนะครับ คุณพิมพ์เล่าให้ฟังถึง สองท่านนี้หน่อยสิครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าอาจารย์ผาสุกเพิ่งได้รับเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณ นะคะก็ได้รับรางวัลเยอะแยะนะคะทั้งสองเนี่ย เจอกันที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะคะแล้วก็ คุณคริสเนี่ยดิฉันเจอในฐานะทำงานโฆษณา สมัยก่อนเนี่ยคนจะไม่รู้ว่าคริสเบเกอร์เนี่ยเป็น copywriter ของ Lintas เบอร์หนึ่ง นะคะคุณกำธรรักมากนะคะอันนั้นคือสมัยที่คริสเบเกอร์ทำงานโฆษณาเขาถือว่าเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยในการเขียนเท็กซ์นะคะ แต่เธอก็เป็นอาจารย์มาก่อนนะคะ ส่วนอาจารย์ผาสุกก็ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วคงไม่ต้องอธิบายนะคะแต่ที่สำคัญคือตอนนี้มาแปล ทั้ง กฎหมายตราสามดวงนะคะอาจารย์แล้วก็ที่เพิ่งออกนี่ก็มีลิลิตพระรอแล้วก็มี Discovery ใหม่เกี่ยวกับลิลิตพระรอซึ่งต้องไปซื้อ อ่าน <laughs> ลองอ่านดูเพิ่งเปิดตัวไปที่สยามสมาคมค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับคริสเบเกอร์กับผาสุกพงษ์ไพจิตรเนี่ยเขาเจอกันที่เคมบริดจ์นะครับ แล้วก็แต่งงานกันแล้วก็มาอยู่เมืองไทยคริสเบเกอร์นั้นเรียนประวัติศาสตร์ แล้วก็เรียนประวัติศาสตร์อินเดีย นะครับเขาเคยมาช่วยงานของเราตอนเรา จัดงานครบรอบ การที่รัชกาลที่ 5 เสด็จอินเดียเนี่ยคริสเบเกอร์เป็นฝรั่งที่เปิดหูเปิดตา คนไทยนะฮะผมเพิ่งรู้ว่าแถวพุทธคยาคือแหล่งปลูก ฝิ่นของอังกฤษ ฝิ่นมันแพร่มาจากแถวแถวพุทธคยาเนี่ยแล้วข้ามเข้ามาในพม่าแล้วข้ามเข้ามาใน สามเหลี่ยมทองคำนะฮะคริสเบเกอร์ศึกษาประวัติศาสตร์อินเดีย แล้ว ตอนหลังเนี่ยเขาก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเมืองไทยเยอะ สองท่านนี้นะฮะสามีภรรยาคู่นี้จะเขียนหนังสือด้วยกันเพราะหนังสือที่เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรหลายเล่มเนี่ย สองคนนี้เขียนคู่กันนะฮะแล้วเมื่อเขาศึกษาเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยมันออกมาเป็นหนังสือเล่มขนาดนี้สองเล่มนะครับแล้วตีความใหม่หมดเลย มันทำให้เขาได้อะไรไหมฮะเขาได้รางวัลฟุกุโอกะคู่กันรางวัลยอดเยี่ยม รางวัลฟุกุโอกะเป็นรางวัลที่มี ค่าเป็นเงินสูงที่สุดในเอเชียมันถูกตั้งขึ้นมาโดยเมืองฟุกุโอกะเพื่อแข่งกับรางวัลโนเบล มันแข่งไม่ได้หรอกเงินมันมีไม่มากพอนะฮะฟุกุโอกะเป็นเมืองอุตสาหกรรม ที่ เจริญขึ้นมา หลังจากที่ นางาซากิถูกระเบิดปรมาณูมันฟื้นตัวช้าช้านางาซากิฮิโรชิมานางาซากิเพราะนั้นฟุกุโอกะมันขึ้นมาเป็นเมืองใหญ่มากๆและมันรวยเมื่อมันรวยมันเลยตั้งรางวัลนี้เพื่อโปรโมท อะไรอะ เมืองของตัวเองฮะคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะมามีใครอีกอะ คึกฤทธิ์ปราโมช มีศรีศักดิ์วันลิโพโดมมีนิธิเอียวศรีวงศ์มีถวัลย์ดัชนีมีเจ้ย อภิชาติพงศ์นักสร้างหนังนะฮะ แล้ว ในที่สุดแล้วเนี่ยสองท่านเนี่ยก็คือผาสุกกับคริสเนี่ยก็ได้ด้วย แอบโม้หน่อยผมก็ได้ครับ <laughs> ผมก็ได้รางวัลฟุกุโอกะเหมือนกันนะครับก็แต่ของผมเป็นรางวัลเล็ก คือเขาจะมี3รางวัลนะฮะรางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลเล็ก2รางวัล รางวัลเล็กก็จำนวนน้อยหน่อย <laughs> น้อยกว่ารางวัลใหญ่หน่อยหนึ่ง ตกลงสองคนนี้ก็เป็นคนที่ ดังมากๆนะฮะดังมากๆแล้วผมว่าล่าสุดอาจารย์ ผาสุกก็ได้รางวัลอะไรอีกอันนะเป็นพวกเกียรติยศเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นเงินนะฮะรางวัลของไทยโดยมากไม่ค่อยมีเงินนะฮะ <laughs> ถ้ารางวัลของฝรั่งจะมีเงินเยอะนะครับ เป็นราชบัณฑิตใช่ไหมจะเป็นราชบัณฑิตนะครับ ก็โอเคก็เราก็เลยเมื่อมาวัดนี้แล้วเราก็นึกถึงสามีภรรยาคู่นั้นซึ่งเปิดโลกให้คนไทยเยอะเลยว่าวิธีมองประวัติศาสตร์เป็นยังไงหนังสือเล่มล่าของเขาคือเรื่อง อยุธยาเหมือนกันนะ History of อยุธยานะครับเขาพยายาม วิเคราะห์ว่าอยุธยาเนี่ยเจริญมา อย่างไรก็วิเคราะห์ว่าเพราะการค้า นะฮะอยุธยาขึ้นมา ตรงกับช่วงของ เจิ้งเหอหรือซัมปะกง นะฮะในราชวงศ์หมิงซึ่งในที่สุดแล้วเปิดตลาดการค้า แล้วอยุธยากลายเป็น แหล่งการค้าแลกเปลี่ยนที่สำคัญอยุธยาจึงบดบังอำนาจอาณาจักรเก่าๆไปหมดรวมทั้งอังกอร์ นครวัดนครธมนะครับ
วันนี้เนี่ยนะคะที่ดิฉันชอบแล้วก็เรียนเชิญจริงๆต้องบอกที่มาที่ไปของ ตุ๊กตุ๊กทัวร์นะ <laughs> คือในช่วงโควิดเนี่ยนะคะปิดหมดนะคะ คืออะไรที่กรมศิลป์ดูแลทั้งพิพิธภัณฑ์ทั้งวัดชัยวัฒนารามวัดมหาธาตุแต่เรามีฝรั่งที่ตกค้าง นะคะเพราะฉะนั้นเราก็โอ้ยตายแล้วเขามาพิพิธภัณฑ์ก็เข้าไม่ได้วัดชัยก็เข้าไม่ได้จะทำยังไงดีก็จะเหลือแต่ที่พระดูแล นะคะแล้วก็มีเส้นทางคลองสระบัวอันนี้ซึ่งท่านอาจารย์ชาญวิทย์ก็ได้มาบุกเบิกให้ด้วยกันนะคะแล้วก็พาฝรั่งมานี่ก็ประทับใจมากเพราะว่าจาก ชุมชนในเกาะเมืองซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่ามีทั้งปรางมีทั้งอะไรซึ่งเป็นชุมชนของ เจ้านายเนี่ยเราข้ามมาตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชนของพวกขุนไกรของ character ทั้งหลายใน ขุนช้างขุนแผนนะคะแต่ถ้าไปดูวัดตะไกรเนี่ยจะพบว่า โอ้โหขุนช้างขุนแผนพูดถึงแต่วัดตะไกรเยอะมากนางพิมพ์ก็อยู่แถวนี้ขุนแผนก็อยู่แถวนี้บวชให้ก็แถวนี้ตายก็แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า อันเนี้ยมันน่าจะเป็นวรรณกรรมที่ออกจากชุมชนนี้ซึ่งเป็นชุมชนระดับประเภทขุนไกรหรืออะไรต่ออะไรพอเรามาดูวัดของเขาเราก็จะเห็นว่าวัดเนี่ย มีความใหญ่โตพอสมควร นะคะมีความใหญ่โตไม่ใช่ว่าเราไม่คือเราต้องเห็นอีลิทของสยามว่ามีความมั่งคั่งพอสมควรนะคะอย่างเช่นในกรณีของสระน้ำอันนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นสระที่วิกิพีเดียไปเรียกสระมรกตอาจจะให้เข้าจากวงนิดนึงแต่ว่าถ้าเราไปเที่ยว อย่างเมืองมัตตมะอย่างเงี้ยนะคะสระน้ำเนี่ย ก็จะ มีอิฐลายลงไปอย่างนี้ หลายสระนะคะมันเป็นวิธีสร้างสระของอุษาคเนย์แล้วก็วัดนี้ไม่ได้มีสระเดียวมีถึง2สระ แล้วก็ไม่มีวัดอื่นในอยุธยาเลยที่ยังมีเหลืออยู่นะคะแล้วก็ร่องรอยของการสร้างใหม่การบูรณะของวัดนี้เนี่ยมันต่อเนื่องจากต้นอยุธยามาจนถึงปลายล่าสุดเช่นกัน ค่ะเพราะฉะนั้นเรากำลังเข้ามาในสู่ วรรณคดีขุนช้างขุนแผนซึ่งเป็นวรรณคดีสามัญชนที่บางคนเขาไม่อ่านกันเพราะฉะนั้นก็เชิญเลย
อืมครับครับครับคือรวมความแล้วเราอยู่ในบริเวณ
เข้าวัด
ชุมชนของ พวก ผู้ดีนะแต่ไม่ใช่เจ้าใช่ไหมฮะเป็นผู้ดี สามัญชนนะครับซึ่งระดับก็เป็นเพียงแค่ขุนนะแค่ขุนแล้วก็ รวมความแล้ว อะไรอะ รวมความแล้ว ขุนบ้านขุนช้าง ก็คงอยู่รอบๆเนี้ย บ้านขุนแผนก็อยู่รอบๆเนี้ย
บ้านขุนช้างอยู่สุพรรณ
เอาขุนช้างอยู่สุพรรณ
ค่ะ
และบ้านขุนแผนอยู่ที่นี่
แต่ว่ามาบวชให้นางวันทองถึงที่นี่ค่ะ
ขุนช้างอยู่สุพรรณขุนแผนอยู่แถวนี้มั้ย
คุณปานางทองประศรีค่ะเริ่มเรื่องเลยแม่
แม่ขุ
อยู่นี่ค่ะ
นแผนอยู่นี่นะฮะ แล้วฉากที่ ขุนแผนไปลักตัวนางวันทองแล้วนางวันทองต้องสั่งลา แล้วบอกว่าลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้วโอ้โกเกตแก้วพิกุลยี่สุนสี จะโรยร้างห่างสิ้น อะไรนะ อีกสัก ตอนที่ ไอ้ฉากนั้นมันเกิดที่ไหนล่ะอาจารย์ เนี่ยมันอยู่ในโปรแกรมทัวร์ของผมเนี่ยนะครับ แต่ว่าฉากที่อาจารย์บอกว่า ตัดหัวนางวันทองต้องตัดแถวๆนี้ใช่ไหมแล้วก็เผาศพที่นี่
ใช่ค่ะ เพราะว่า รกจริงๆเราจะเห็นภาพของ เจ้าหมื่นวัยแล้วก็ขุนแผนแล้วก็แม่ขุนแผนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นการที่เขามาเผาศพมาทำพิธีอะไรตรงนี้เนี่ยน่าจะเหมือนกับว่านางก็ได้เป็นสะใภ้ของบ้านนี้ คือมันก็มีสัญลักษณ์ตัวนั้นอยู่นะคะเพราะว่าบ้านนางทองประศรีก็อยู่นี่นี่ก็เป็นลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดนตรีไทยเนี่ยเขาจะชอบท่อนนี้มากนะครับลำดวนเอ๋ยจะด่วนไปก่อนแล้วเกศแก้วพิกุลยี่สุนสีจะโรยร้างห่างสิ้นกลิ่นมาลีจำปีเอ๋ยกี่ปีจะมาพบ คือถ้าใครอยากจะรู้ว่า สวนในบ้านของคนไทยโบราณเป็นยังไงดูจากอันเนี้ย แล้วไปปลูกตามนี้ได้เลยนะครับ <laughs> ได้ imagine ว่าตัวเองอยู่เรือนขุนช้างนะครับ ซึ่งเป็นเรือนที่ต้องงดงามมากเพราะขุนช้างเป็นคนรวยใช่ไหมครับเป็นคนรวย งั้นเราจะพาท่านเข้าไปดูวัดข้างในนะฮะ สุดท้ายก็คือว่าเผาศพนางวันทองที่นี่ใช่ไหม เผาศพนางวันทองที่นี่นะครับ
เผาที่จริงๆฝังแล้วก็ขุดขึ้นมาเผาแล้วก็ขุนช้างก็มาบวชที่นี่
แล้วขุนช้างบวชให้
ค่ะ
นะครับ บวชให้หลังจากถูกประหารชีวิตแล้ว เชิญครับเชิญเดี๋ยวมีบรรยายตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นวิหารนะ คืออันเมื่อกี้ อันนี้เป็นวิหารนะครับ วิหารมี เขาเรียกว่ากี่ห้องอ่ะ3 ห้องนะมีเสา3 ต้น <laughs> ขนาดเล็กๆแล้วก็มีพระประธานนะซึ่งหายไปแล้วแล้วก็มีเจดีย์ ซึ่งสูงชะลูด นะเจดีย์สูงชะลูดเลย นะครับ ขึ้นมาตรงนี้จะเห็นอะไรแปลกๆดีถ้าเผื่อท่านดูนะครับขึ้นมาตรงนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าเจดีย์เหล่านี้ มันเรียงกันละเกะละกะเลยนะ เรียงกันละเกะละกะดูไม่เป็นระเบียบเลยอ่ะแล้วมันเบียดเข้ามาตรงวิหารด้วยเห็นไหม แสดงว่าวัดเนี่ยเป็นวัดราช <laughs> วัดชาวบ้านนะครับ นะฮะคือมันไม่ได้จับวางเปี้ยเปี้ยเปี้ยใช่ไหมทางด้านนู้นยังจับวางดีนะฮะแต่พอมาถึงด้านนี้นะครับ ดูนี่ฮะแล้วบันไดขึ้นก็แคบแคบนะฮะเพราะว่ามันถูกขยายซะจนนั่นนะฮะ แล้ว ถ้าเผื่อท่านมาดูตรงนี้นะครับ ที่มันน่าสนใจก็คือว่าเจดีย์นะเห็นไหมครับ มันมีรูสองรูโผล่มาเห็นไหม มีรูสองรูโผล่มาเนี่ย นัก ประวัติศาสตร์ศิลปะ เขาคิดว่าเผลอๆรูนั้นอ่ะ มันเป็น คล้ายๆเป็นโพรงที่เอาไม้เสียบเข้าไป นะฮะไม้เสียบเข้าไปแล้วปั้นเป็นพระพุทธรูปยืนอยู่ ใช่ไหมฮะถ้าท่าน imagine เนี่ย เจดีย์มันจะไม่ ผิดทรงมากถ้าเผื่อมันมีสี่มุม นะฮะมันเหมือนกับมีมุกออกมาแล้วเป็นพระพุทธรูปนะฮะอันนี้เป็นทำไมว่าเจดีย์มันดูยืดอย่างนี้ก็เพราะว่ามันมีส่วนประกอบอื่นที่มันหายไปนะครับ รอบๆนี้นะ ตรงนี้เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่แล้วดู ยังเป็นระบบระเบียบอยู่แต่ทางด้านนู้นไม่ละ นะฮะ ทำไมไปด้านนู้นด้านนู้นคือทิศใต้ เป็นที่เก็บอัฐิใช่ครับก็หมายว่าใครก็มาสร้างใครก็มาสร้างใครก็มาสร้างไงมันก็เลย มันไม่ใช่วัดหลวงใช่ไหมฮะมันก็เลยดูไม่เป็นระบบระเบียบอะไรเท่าไหร่ โอเคนะครับ